ความหมายของยาชุดคือ เป็นยาหลาย ๆ อย่างที่จัดรวมไว้ในซองเดียวกัน เพื่อรับประทานพร้อมกันตั้งแต่ สอง เม็ดขึ้นไป โดยผู้ขายจะให้ผู้ซื้อทานครั้งละ หนึ่ง ชุด โดยไม่มีการแบ่งว่าแต่ละเม็ดเป็นยาชนิดใดและควรทานเวลาใด ซึ่งส่วนใหญ่ที่พบในยาชุดมักจะพบว่ามีกลุ่มยาสเตียรอยด์ผสมอยู่ เนื่องจากกลุ่มยาสเตียรอยด์เป็นยาต้านการอักเสบที่ออกฤทธิ์แรง มีผลลดอาการแต่ไม่มีผลต่อสาเหตุ ผู้ใช้จึงมักจะรู้สึกสบายขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้คิดว่ายาดี สามารถรักษาอาการได้ จึงบริโภคอย่างต่อเนื่อง โดยยาชุดที่ขายอยู่ทั่วไปพบว่ามีอยู่ สอง แบบหลักๆ คือ หนึ่ง ยาชุดสด ยาชุดที่ผู้ขายจะจัดให้เป็นชุดด้วยวิธีการซักถามอาการจากผู้ซื้อ โดยผู้ขายมักเป็นผู้ที่ไม่มีความรู้เรื่องโรค อาการของโรค ยา และการใช้ยา ประเภทที่สอง ยาชุดแห้ง ยาชุดที่จัดบรรจุไว้ในซองพลาสติก มีการพิมพ์ฉลากบรรยายสรรพคุณของยา โดยสรรพคุณที่บรรยายไว้มักโอ้อวดเกินความเป็นจริง เพื่อให้ผู้ซื้อเกิดความสนใจ ยกตัวอย่างเช่น ยาชุดรักษาอาการเจ็บเอว ปวดข้อ ปวดกระดูก เส้นเอ็นอักเสบ อัมพาต เป็นต้น ซึ่งการใช้ยาชุดติดต่อกันเป็นเวลานานจะทำให้เกิดอันตรายได้ดังนี้ หนึ่ง ได้รับยาเกินขนาด สอง ได้รับผลข้างเคียงจากยาสเตียรอยด์ที่ประกอบอยู่ในยาชุด สาม ได้รับยาเกินความจำเป็น และ สี่ ได้รับยาไม่ครบขนาด ดังนั้นหากจะซื้อยากินเอง ควรซื้อจากร้านที่ได้รับอนุญาต ไม่ควรซื้อยาจากรถเร่ ร้านขายของชำ ไม่ควรหลงเชื่อคำโฆษณาของยาที่รักษาได้ครอบคลุมทุกโรค และไม่ควรซื้อและก็ไม่ควรใช้ยาชุด